นี่ครับหลังจากที่เฮาเสร็จรายการแมวล่า อันยาวนาน เฮาก็สิมา เฮาก็หัวตะกินข้าวแล้ว
มึงกินซอยแล้ววะ
เฮ้ยแต่เก่าหม้องนี้มีกล่องดิ กล่องเพิ่น
กูยังไม่ถอด
พุ่น
ผมว่าเราเสียบเลย
ฮอดห้องแล้วเหรอ
ของนี้ผมยึดแล้วครับ
โอ้ห้องเฮา หลังจากห่างหายกันไป2 มื้อ อันนั้นบ่แม่นห้องน้ำนี่จะปิด นั่นแหละ หลังจาก ห่างหายไป2 มื้อเต็มๆครับ เฮาก็ได้กลับมานอนห้องเฮาแล้ว แต่ว่าที่นอนนี่ บอสเพิ่นเป็นผู้ปูให้ครับเพิ่นจัดเลยว่าอาจารย์แม็กกี้นอนนี่ผมนอนนี่ เพิ่นก็ ดูแลอย่างดีครับ ปูที่นอนให้พร้อมมีหมอนให้พร้อม ห้องนี้ก็สิเป็นห้องสตูเฮานี่แหละครับห้อง เฮ็ดรายการแมวล่า อุปกรณ์อิหยังเฮาก็อยู่นี่เบิด เทิงมิกเทิง ขากล้อง นี่ก็สิเป็นเสื้อสะเดิด โอ้ มีฮอดกาแฟ นี่ครับก่อนนอนภารกิจก่อนนอนเฮาสิเฮ็ดอิหยังมาเบิ่ง
ครับ
คิดหยังบ่ออกก็เปิดเจ้าของเบิ่งซั้นแหล้วครับ
ตรวจสอบผลงานตัว
ตรวจสอบผลงานเช็กผลงานแต่ละมื้อ พอได้ มีแรงสู้ต่อพอมีกำลังใจ โอ้มื้อนี้ก็ถือว่าสุดเนาะเฮาเพิ่งรวมตัวกันเทื่อแรก
แม่น
รอติดตามตอนต่อไปครับ แต่ว่าต่อไปนี้หลังจากนี้เฮาสิขายกาแฟครับ แฟนคลับท่านใดสนใจ คอมเมนต์มาได้ เป็นไทยมึง มื้อนี้ของเฮามี อันนี้เด้
อิหยัง โอ้เสด็จ
แม่น3กล่องพุ่นน่ะ
อ้าวพี่น้องครับสามกล่องแถมแก้วครับพี่น้องครับ
มื้อนี้เฮาสิมาขายกาแฟกันครับ
มาเลยครับเด้อพี่น้องสามกล่องแถมแก้วครับแค่
เสื้อก็มีครับนี่เสื้อ
ราคา999 บาทเท่านั้นครับสามกล่องครับพี่น้องเลือกมาครับอยากได้เสืออยากได้แก้วครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
มาครับเด้อพี่น้องกาแฟเสด็จครับเอาหันสามกล่องในมือข่อยก็มีกล่องเดียวอ่ะ
สามกับ
สาม
สามกับสาม
สามกล่องครับพี่น้องครับแถมเสือนะครับเด้อเนี่ยนี่เสือครับพี่น้องครับ สามกล่องด้วยครับเด้อ โทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์อีหยังวะ
ศูนย์
06โอ้ยอ่านบ่ออก
เฮ้ยศูนย์หยังบุ เฮ้ยเพิ่นบ่ให้เบอร์ไว้เฮาก็ เอ้ยสิว่าจั่งใดล่ะบัดนี้เดี๋ยวเพิ่นอยากซื้อ
ติดต่อครับ inbox มาได้ inbox มาได้พี่น้อง
ยินบอกมาได้ครับ
พี่น้อง inbox มาได้เลยเด้อครับเด้อ
พวกเฮาครับตัวแทนจำหน่ายเหลือสิบอกว่าเหลือ3กล่องสุดท้ายเท่านั้นครับนี่
สามกล่องสุดท้ายครับพี่น้องครับ
สิมีแก้ว แล้วก็มีเสื้อครับสิ
เฮ้ยอย่าเอาแก้วก็ได้ครับเอาเสียงกันครับเหลือสามกล่องสุดท้ายเท่านั้นครับพี่น้องครับ
แม่นครับอันนี้คือ 3กล่องสุดท้ายในโลกนี้เท่านั้นครับ
จะ
ไม่การขายของเฮาเป็นการขายครั้งแรกหรือครั้งสุดท้ายครับเพราะว่าเพิ่นเอาไม้เฮาเปิดบินซ้ำนี่ 1,100
แม่นครับว่า
แม่น
1,049 บาทโอ้ยประมาณ
1,000 เอ้ย
999 บาทเฮ้ยเนาะ
999 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ
ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม
หมดแล้วหมดเลยบอกเลยว่า
อยากได้เสียให้อยากได้แก้วครับพี่น้องครับเลือกเอาเลยนะครับได้ครับ
แมน หมดแล้วหมดเลยครับกาแฟชุดนี้เหลือ3กล่องสุดท้ายเท่านั้นเพราะว่ามีแค่นี้ครับ
สามคนสุดท้าย
กับเสือตัวเดียว
แล้วห้องก็สิได้ขายเป็นเทื่อสุดท้าย
แมนห้องกับสิได้ขายเป็นเสือสุดท้ายครับเพราะว่า หยังเพิ่นเอามาให้เฮาเท่านี้ครับ
เพิ่นเอาไว้สำนีเด้เพิ่นเหลือไว้สำนีเด้
แมน
สามกล่องครับพี่น้องสามกล่องเอาเขาที่นอนใส่นี่
นอนหม้องเก่าครับ
ถ้าขายกาแฟอยู่บนนอนนี่
อยู่หม้องนอนเฮาเพิ่นปูไว้ให้เด้มื้อนี้บอสโจปูที่นอนให้เลยเด้นี่
เฮ้ยธรรมดาระดับผู้บริหารเนาะปู่ที่นอนไหน
ห้อง
คักแล้วไอ้ดิ
เฮ้ยห้องเก่าของเฮาเนาะ
ของเขาเด้เขายึดแล้วอีดิ
โอ้ยเพิ่น โอ้ แต่มันดีคักแท้เพิ่น
จังหน่อยเฮ็ดทีม กล่องนุ่งกล่องเหย้าอีหยังนี่
กองยาวเพิ่นกำลังมาเนาะ
พากันมานอนนี้
ผมก็บ่คิดว่าเพิ่นสิให้ผมเล่น ผมก็คิดว่าเพิ่นเว้าเล่นนะที่แรกน่ะ
คือสิได้ออกรายการเนาะถามเลย
ผมก็งงอยู่ มาจั่งใดบุจั่งใดอั่น
งงอยู่
ช่วง ผมก็เฮ็ดกล้องไปนี่ล่ะ
อือฮึ
ช่วงสิขายกาแฟจั่งใดเพิ่นว่ากวักมือไวๆมาตั้งเครื่องไปมาเล่นให้อ้ายแหน่พะนะ
เอา
โอ้ยมันแต่พอเล่นไปพิณกะส้มบาดนี้อยากอายคักพิณนั่นตั้งสายบ่ทันได้นั่นค่าแต่อั่น
บ่ได้ เข่งใส่แต่เพลงพ่อใหญ่แหลมเนาะ
หาคีย์เพลงเคียงใส่เพลงพ่อใหญ่แหลมขี้จีขี้จีอยู่ตั้งบ่ทันได้แล้วอยู่บัดนี้พ่อใหญ่โจบอกเล่นโอ้ยข้อยคืออยากอายคนแต่บ่กล้ากลับไป้ฟังอยู่
โอ ย
ใครอยู่ได้แก้ตัวช่วงเพิ่นอัดคลิป
อ่า
พอได้โอ้ยเขาก็ ที่แรกเขาก็สิว่าโอ้ยเล่นซ้ำนี่ก็สิมาเล่นเนาะ
เออ
โอ้ยก็ขอโอกาสหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่ามาแต่กลับมาเล่น
ขอโอกาส เป็นหยังไปเฮ็ดหยังมาคือหอกกลับมาเล่น
ตะกี้ก็ เริ่มคิดพ้อนะก็เลยบ่ได้เล่นจักเทื่อ
โอ
โอ้บัดนี้โอ้ยอาจารย์แม็กกี้ก็เล่นคีย์บอร์ดนิโน่ก็เล่นเบส
้
ผมเลยลองเอาพิณมาเล่นเบิ่งกันนะ
เออเออ
ก็เริ่มต้นจากคลิปของอินดี้สมัยนะครับเพิ่นถ่าย
เออ
บัดนี้เพจเอ้ยช่องใหญ่เพิ่นเลยไปคอมเมนต์
อือฮึ
กับบวกกับแฟนคลับเพิ่นเรียกร้องเนาะ
เออเออเออ
ตากล้องอิหยังมีความสามารถจังซั่นจังซี้
อืม
แต่ผมก็เกินคาดครับผมก็บ่คิดว่าบอสเพิ่นสิจัดให้ภายในมื้อนี้เลยก็บ่ได้ตั้งตัวคือกันเคยตกสายพิณบ่ขาดค่ารายการ
โอ้ เออบ่เป็นหยังดอกแต่เฒ่าทองใสยังเล่นสองสายดอก
ครับ เราก็ค่อยๆปรับไปเนาะบ่มีหยังดีที่สุดดอก
ค่อยๆค่อยๆจูนค่อยๆปรับไป
มื้อแรกของเฮาของผม
ธรรมดาละเล่นไปละ
ผมก็ต้องค่อยซึมซับประสบการณ์จากอาจารย์แม็กกี้แหล้วครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาเกือบปีกว่าแล้วเพิ่นมา10 ปีแล้ว
นี่เขาขวบปีเลยเด้นี่
เล่นไปก็มีหลงมีนั่นเนี่ยแต่ว่าเล่นเล่นแล้วบ่หลงแม่นเพลงพ่อแหลม ผมก็บ่รู้ว่าแม่นอิหยังมันไปทำนองเดียวกันเบิดเลยสิ
อ๋อแต่ขนาดบ่ได้แกะก็ยังเล่นได้เนาะเพลงพ่อแหลม
ป๊าดติโถซีเพลงรวดจั่งใด๋
เฮ้ยโทรศัพท์มีบ่นี่
โทรทัศน์มีอยู่ครับ
เปิดโทรศัพท์ตรงน้องตัว
เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเฮามื้ออื่นเช้าเฮาจั่งว่ากันเนาะ
ครับ
มื้อนี้เฮาบอกเลยว่าเฮาบ่เว้าพื้นผู้ใด เพราะว่า
แม่นแล้ว
เฮากินข้าวอิ่มเฮาต้องการพักผ่อนนอนหลับสบายเพราะว่า
กินข้าวเอ็มนอนรับสบาย บ่มีปัญหาครับแล้วก็กาแฟนะครับพี่น้องนะกาแฟครับ
กาแฟเสด็จครับนี่ครับ ยังเหลืออยู่ครับนี่ครับสามกล่องสุดท้ายหรือว่าพี่น้องอยากซื้อเป็นกล่อง อยากซื้อแค่กล่องเดียว
เออ
ปกติขายสามกล่องแต่ว่าอยากซื้อกล่องเดียวกล่องละ359 บาท แต่ว่าเป็นซองเฮ้ยขายได้บ่ว่าเป็นซอง
เป็นตัวขายได้เยอะติ
แกะได้บ่ ฮะบ่ได้บ่ได้มันบ่คุ้มเนาะเป็นซองมันบ่คุ้ม
โอ้ขายบ่ได้บ่คุ้มเด้
เอาไปลองเลยดีกว่านี่เป็นกล่องนี่เสด็จแน่นอน
แม่น
เฮาขายตอนนี้ตี 2สิครึ่งแล้ว
ครับ
เฮามีเวลาขายนี่ฮอด 6 โมงเช้ามั้งครับนี่เพราะว่านี่มัน
6 โมงเช้า คันสมมุติว่าบอสโจมาเบิ่งคลิปปึ๊บ
ครับ
เฮาก็สิถูกด่าทันทีนะครับ
เฮาต้องฟ้าวขายออกให้เบิดก่อนแล้วเพราะว่าผมก็สิได้ฟ้าวไปส่งของก่อนตี
เฮาต้องฟ้าวขายออกให้เบิดก่อน
5ของเคอรี่อีแฟตฮึ JMT เพิ่นเปิดบ่หรือว่าไปรษณีย์เพิ่นก็สิได้ไปส่งครับนี่ครับ เสื้อพร้อมครับ แต่ว่าเผื่อๆอาจจะแถมแก้วไปนำเลยก็ได้ครับสามกล่องแถมเสื้อแถมแก้ว
โอ้ แล้วก็เป็นสามกล่องสุดท้ายของบอสนะครับ
ก็มี สามกล่องสุดท้ายครับ นี่ครับ
คันว่าจะได้ว่าเบิ่งคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิ
เฮ้ยเพิ่นบ่น่ะ
ปลดประจำการบ่แล้วครับเพราะเขาสิตกงานแล้วครับพี่น้อง
เพิ่นบ่น่าสิเข้ามาเบิ่งดอกช่อง
ฮะ
ข่อยมันยังน้อยอยู่
ไว้บ่แน่ดิ
เพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่รู้
เพิ่นจะว่าเด้อเออขอนอนก่อนเลยเว้ย
เอาฝันดีเด้อ
เออ
บ๊ายบาย
ไปขายกาแฟ
ไปแล้วครับพี่น้อง